เอฟ ซี ขามีข่าวดีค่ะ
ข่าวดีเลยฮะ
ข่าวดีคือพี่โบรักหนูไง พี่โบมามาเดินมานอนกับหนูเลยเนี่ย อุ้ยข่าวดีนะ
ข่าวดีอะฮะ
ข่าวดีฮะ พี่โบมานอนกับหนูเลยฮะ
นี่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 มีที่พี่เบอร์
ไปนอนตรงนี้ได้ค่ะโอ้ยดีว่ะเดือน
นี่รู้อยู่
เดือนกุมภาเป็นเดือนแห่งความรักไง ลูกลูกลูกรักกันแม่ก็ดีใจไง อุ้ย
พี่โบรักผมมาฮะ
รักพี่ดิไม่รักนะไม่เข้ามานอนนักนี่พี่โบเดินตรงนี้นะแล้วก็ เดินมาจากตรงนี้แล้วก็ตุ๊บมานอนกับน้องนินไง พี่โบไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่เอา
อ๋อ ไม่เอาอีกแล้วนอนกับน้องแค่นั้นนะ
ไม่อยากนอนพิศวาสอะไรด้วยทั้งนั้นนะ
โอ้โหแล้วไปนอนกับเขาทำไม
แค่พักหย่อนพุงเฉยๆ
อ๋อค่ะแค่นั้น
พักผ่อนหย่อนพุง
อืมแค่นั้นก็ได้ลูกไม่เป็นไรไม่ไม่ว่าอะไรหรอก จะนอนถาวรก็ได้โอ้โหใจ
พักผ่อนหย่อนพุงนี่ไง
ใจคงจะเต้นระรัวเนาะพี่นินน้องนิน
ผมใจคอไม่ค่อยดีเลยครับไม่รู้จะโดนฟ้าผ่าเปรี้ยงๆตอนไหนฮะ
ไปเปี้ยงเปี้ยงกับลูกหนูนอนนิ่งๆกันแหละ
ผมพยายามไม่กระดุกกระดิกมากฮะเดี๋ยวพี่โบก็จะไม่ค่อยชอบใจฮะ
อืม ฮะแต่หายใจด้วยนะ ไม่แต่
อ้าวลืมหายใจฮะการหายใจไปสามสิบวิฮะเมื่อกี้
<laughs> ตายพอดีไม่ปั๊มนะ
ทำไมไม่ปั๊มฮะ
ไม่ซี พี อาร์ นะ
ทำไมไม่ ซี พี อาร์
ซี พี อาร์ ไม่เป็นแมว
ฮะ
ฮะ
คุยดีกว่ารำคาญมันพูดเยอะไอตัวเนี้ย
อืม <laughs> ไอ้คนนี้มันพูดเยอะ เดินหลังเตี้ยเตี้ยน่ะ ไปนอนเลยลูกโอ้โหอะไรก็หมดทุกอย่างเป็นฝีมือของใครครับ
ของเฮียเองฮะ
โอ้ดีจังประหยัดน้ำโดยไม่ต้องล้างจานแม่ชอบโอ้เฮียเฮียทำไมใส่ชุดหล่อจังอะฮะ
อ่ะผมใส่เสื้อกั๊กฮะวันละกั๊กวันละเบนครับผมถนัดฮะ
โอ้ โอ้โหหล่อวะ
เป็นไงฮะเข้ากับผมไหมฮะ
เข้าเลยลูก
เซ็กซี่ไหมฮะเซ็กซี่ไหมฮะ
แท็กซี่มากเลยลูก
เซ็กซี่ไหมฮะไม่ใช่แท็กซี่ฮะไม่ขับอะไรฮะ
อ๋อนึกนึกว่าจะเรียกแท็กซี่ซะหน่อยจะไปนู่นน่ะงานมันใหญ่ <laughs> เจ็บเหรอครับโอ้โหหล่อบามองอย่างนี้เห็นเห็นตัวหน่อยเนาะเห็นแต่เสื้อทุกทีเห็นแต่เสื้อไงเห็นลูกตานี่เห็นตัวเห็นเสื้อด้วยเนาะ
โอ้เฉียบ อืม โอ้ อันนี้บูลลี่ปะครับผม
ไม่ไม่บูลลี่ครับชมครับ
งง ชมมาอ๋อแล้วไป
หล่อครับโอ้โหอ่ะพี่โบมาอีกแล้วเห็นไหม อืมพี่โบชอบเนาะ
กันหลังไม่ใช่เลย
ฮะ
กันหลัง
ข้างหลัง
กันหลังให้หน่อย
<laughs> โอ้ยพี่โบ อือหือขนเงาวับกันหมดเลยลูกแม่แต่ป้าหันตูดไปทางโน้นนะลูกกล้องเดี๋ยว เอฟ ซี เขาเห็นรูตูดลูก
หันตูนี่เดดเลยอะ
โอ้ยบอบอบอจ้าจากนั้นลูกอือหือพี่โบน่ารักป่ะนะ พี่โบก็จะมานั่งใกล้ๆแม่เมื่อคืนแม่ทำงานพี่โบก็มาให้กำลังใจ
ก็รู้ให้กำลังใจหนูเป็นงานอยู่ตัวเดียวอะแมวอะ
อืมนอกนั้นนอนหมดเลย
คนอื่นนอน ไปหมดเลย
อืมพี่นุ่นเขาแก่แล้วลูกให้เขานอนพักผ่อนเยอะๆแม่แก่ไงลูกให้เขาพักผ่อนเยอะๆแม่แก่
นี่นี่กี่นี่มี่ นี่นี่มันไม่กี่
อืมแม่แก่แม่กกกระดกลาก เออเดี๋ยวสิเก่งอ่ะรักกันแล้วลูกลูกลูกรักกันแม่ดีใจจัง
นะฮะ
ฮะ
ต้องมีอะไรฉลองไหมฮะ
เนาะหาย หายใจมั่งลูกฮะ
อาจารย์คันขนาดนี้ก็ต้องมีอะไรฉลองไหมฮะ
ฉลองอะไรแล้วคะลูก
ฉลองความสำเร็จแห่งมิตรภาพฮะ
<laughs> วันแห่งความรักไงนี่ครับ
นี่ครับฉลองมิตรภาพขนมแมวเลียหนึ่งแพ็คมีสิบซองราคาสี่สิบห้าบาท
ครับ
พิเศษในช่วงเดือนแห่งความรัก
ครับ
ซื้อห้าแพ็ครับฟรีห้าซอง
ครับ
ราคาสองร้อยหกสิบบาทรวมส่ง
ครับ
รวมส่งเลยอ่ะ
อืมเนาะ
ถ้าใครสนใจบนสิบแพ็คก็แถมหนึ่งแพ็คเหมือนเดิมส่งฟรี
ค่ะ
รีบสั่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับใครสนใจพิมพ์มลหนึ่ง
ครับ
หรือเอ็ดเลยนะที่ คิวอาร์โค้ดด้านล่างนี้
อืม ค่ะ ช่วยกันขายของเนาะ
หนูก็ไม่ได้อยากจะช่วยมันด้วยเลย
ช่วยกันเถอะลูก
แต่มันพูดไม่ค่อยจะชัดมันก็เลยต้องให้เป็นเสียงหนูพูดดีกว่า
<laughs> โอ้ โน่นมันล่อข้าวอีกแล้วลูก
กินจังเลยตัวเนี้ยตะกาตะเกิน
มัน เออ ไม่ใช่อะมัน
ป้าผู้เจยอุ้ยเคยวะ
<laughs> ขายของไงมันก็เหนื่อยไงลมออกปากออกตูดมันก็กินใหม่ <laughs> โอ
ฮะ อุ้ย้อุ้ยอุ้ยอุ้ยล้มล้ม
ย ล้มล้มระวังนะคะ นี่ เอฟ ซี ก็สั่งไว้เนี่ยแม่ก็เตรียมแพ็ค เก่งจังค่ะแม่แก่ไม่ขายได้เหรอ
งั้นงั้นคุยไม่ไหวอะมี่
อืมเหงือกโผล่ด้วยมึงอะ เหงือกโผล่ฟันออกปากของไอ้น้องนุ่นเหงือกโผล่ไงหืมเหงาไงฟันออกปาก
กี่เลยมี่
อืมอีนุ่นพูดถึงอีนุ่นพูดถึงแม่
เออ